เรามาแกะกันดีกว่านะคะ อย่างแรกใครกดกิ่ง <laughs> หวานมาก สีหวานมากมากแบบมีสติกเกอร์ด้วยนะคะ แบบให้เราตกแต่งได้นั่นเองนะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะสวัสดีค่ะอุ้มนะคะด้วยความที่แบบเออของมาส่งไงนี่ก็แบบเออไหนๆก็สั่งของมาแล้ว เรามาถ่ายคลิปกันดีกว่าค่ะ คืออุ้มมี iPad แล้วใช่ปะด้วยความที่แบบถ้ามี iPad อะเราไม่มีเคสไม่ได้ อุ้มก็เลยไปสั่งเคส iPad มาค่ะ คือจะบอกว่ามันน่ารักมากแบบมากๆแล้วจมูกก็ส่งมาให้ดูว่าเออมันมันเนี้ยน่ารักดีนะอะไรอย่างงี้ เอออุ้มก็เลยแบบโอเคปะซื้อมา บอกก่อนว่าอุ้มซื้อมาทั้งหมดสามชุด คือมีของอุ้มของคุณแม่แล้วของจะลุงนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอะไรยังไง ซื้อมาจากร้าน laongmoon นั่นเองนะคะเดี๋ยวอุ้มจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะคะ สามารถไป search หาได้เลยนะทั้ง ไอ จี แล้วก็ Shopee เลยนั่นเอง คือน่ารักมาก มาเรามาแกะกันอ่ะเริ่มที่กล่องนี้ก่อน เดี๋ยวเอาอีกสองกล่องลง ชุบอุ้มต้องบอกก่อนว่าอุ้มก็ยังไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็นของใคร จะเป็นของคุณแม่ของจะลุงหรือของอุ้มนั่นเอง เพราะว่าสั่งกันคนละสีนะคะ แบบแต่ละคนก็จะคนละสีเลยนั่นเอง มา มามาแกะกัน ชุบหนึ่งสองปุ๊บ โอ้โหความแบบจัดมาเป็นแบบมีความเป็นอย่างนี้ด้วย เออน่ารัก มาเรามาแกะกันดีกว่านะคะ อย่างแรกใครกดกิ่ง <laughs> มาอย่างแรก อุ๊ย เป็นเมาส์เดี๋ยวเรามาเอาออกให้หมดกันเลยมาดูข้างในกันดีกว่า คืออุ้มจะบอกก่อนว่าอันเนี้ยอุ้มสั่งมาเป็นเซตนั่นเองนะคะ แบบจะได้มาแบบเออเป็นชุดเลยอ้าน่ารัก แบบมีสติกเกอร์ด้วยนะคะ แบบให้เราตกแต่งได้นั่นเองนะคะ แบบน่ารักมากดูดิแบบ อ่ามา มีตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็คือเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะทีเดียวโอ้ยมันนมเนี่ยไปหมดเลยอ่ะ มันแบบว่าเงียบเงียบงูงูงูมากเลยอ่ะ เขาบอกว่าถ้าซื้อครบพันห้าเนี่ย เขาก็จะแถมกระเป๋า พี วี ซี ตัวนี้มาให้ด้วยนั่นเองนะคะ คือลายแบบน่ารักมาก เออ แล้วก็จะลุงบอกมาว่าตัวนี้เนี่ยคือกระเป๋าอะต้องรีบซื้อนะคะ เพราะว่าว่าเขาจะไม่แถมแล้วนะคะ แบบจะหมดแล้วนั่นเองแบบน่ารักมากเลย ชอบอะเรามาดูอย่างต่อไปกันดีกว่า เป็นอันนี้ อันนี้จะจะเป็นตัวที่แบบว่าเอาไว้ใส่ตรงหัวปากกาเสียบอะเดี๋ยวแกะให้ดู คือแบบสีน่ารักมากเลยอะ คือให้มาเยอะมากค่ะ คือให้มาทั้งหมดสองกล่องอะใช้กันให้พอเลยนะคะมาดูที่ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ก็คือเป็นเมาส์นะคะ อย่างที่หน้ากล่องเห็นเลยนั่นเอง โอ้ย อันนี้ของอุ้มได้เลย ใช่ไหม แกะมาปุ๊บเจอของตัวเองเลยนะคะ เขาก็จะมีวิธีการแบบว่าวิธีใช้ให้แบบเชื่อมกับ iPad ด้วยนั่นเองนะคะ คือเป็นเมาส์แบบอย่างนี้ คือสีสวยมาก แล้วก็รู้สึกเหมือนสีเข้ากับเล็บด้วยนะคะ อย่างต่อไปกันดีกว่า ก็นี่มีสติกเกอร์ด้วย แกะให้ดูก่อน สติกเกอร์น่ารักมากอ่ะเขาอันนี้คือเขาจะมีเอาไว้ให้ตกแต่งเคส iPad นะคะ แล้วก็เอาไว้ตกแต่งแบบว่าพวกคีย์บอร์ดตามรูปตรงนี้เลยนี่ คือแพ็กเกจแบบน่ารักมากหวานมากแบบถูกใจที่สุด เรามาแกะตัวนี้กันดีกว่า อ่ะ เราต้องค่อยๆดึงออกมา ปึ๊บโอ้ยดูสีดิ สีน่ารักมากอุ้มสั่งเป็นสีฟ้าครามมานะ สีเดียวกับอันนี้ คืออุ้มเป็นคนที่ชอบสีฟ้าอยู่แล้วด้วยนะคะ แบบชอบมากๆ นี่มีสายชาร์จด้วยเอาไว้แบบ เสียบเชื่อมอะไรแบบนี้ นี่ อ่ะเรามาเปิดกันดีกว่า ชืบ ชืบ ชืบเขาก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ แบบมีคีย์บอร์ดให้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ปิดฟึบอย่างนี้ได้เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่คือตัวคีย์บอร์ดนั่นเอง นี่ อุ้มอะสั่งคีย์บอร์ดเป็นสีขาวมาค่ะ เพราะว่าถ้าสั่งเป็นสีขาวมันสามารถที่จะตกแต่งได้มากกว่าปกติ อ่ะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นหน้ากล่องตรงนี้ คงจะเห็นว่าแบบเออคีย์บอร์ดมันมีลายต่างๆทำไมอันนี้มันไม่มี เขาจะมีแถมสติกเกอร์ข้างในนี้ให้ด้วยนั่นเองค่ะ นี่เป็นอย่างนี้ให้นั่นเองนะคะอุ้มจะหยิบให้ดูทีละอันนะเป็นหนองในแบบว่าตกแต่งนี่เป็นเอาไว้แบบตกแต่งปากกาได้นะคะ มันจะได้มาแบบเป็นเข้าเซตอะไรอย่างนี้นี่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น โอ้ยลายมือน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นแบบเอาไว้ตกแต่งตรงคีย์บอร์ดนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูอย่างต่อไป เป็นอันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ ที่เอาไว้ตกแต่งเคส iPad นั่นเองนะคะ ให้มันดูแบบ น่ารักขึ้น อย่างสุดท้ายแล้วก็จะเป็น อุ๊ยน่ารักจัง น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นตัวอักษรนะคะ เอาไว้แบบตกแต่งได้ นี่ตรงข้างบนเนี้ยมันจะมีพื้นที่นะคะ เราสามารถที่จะเอาตัวเนี้ยเข้าไปพิมพ์ชื่อก็ได้แบบต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีคู่มือต่างๆ วิธีการเชื่อมให้เรียบร้อยนะคะ ในนี้เลยนั่นเอง ใครอยากได้แบบอุ้มเนี่ยสามารถบอกเขาได้เลยนะคะ ว่าเอาเป็นสีฟ้าค่ะคือเขาจะให้เลือกทั้งตัวเมาส์แล้วก็สีเคสได้นั่นเอง เป็นเคสกับคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองเนาะเขาก็จะมีแถมสติกเกอร์ต่างๆให้ด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนตัวเมาส์เนี่ยก็จะ หกร้อยเก้าสิบ นะคะ อุ้มแนะนำให้ซื้อแบบเป็นเซตเลยค่ะ มันจะได้ดูแบบเออมันเข้ากันได้ มันแบบน่ารักไปหมดเลยนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาแกะของคนอื่นกันต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาค่อยมาตกแต่งกันทีเดียว เรามาที่กล่องที่สองกันดีกว่านะคะ เรามาดูกันว่าจะเป็นของคุณแม่หรือว่าจะลุงนั่นเองชึบ ชึบชึบชึบอ่ะเราเอานี้ออกก่อน เรามาดูกันนะคะว่าอันนี้จะเป็นสีอะไรนั่นเอง นี่ นอนนอนเป็นสีขาว สีขาวก็สวยอยู่นะ แบบเอาติ๊กเกอร์มาแปะได้แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ อ่ะเรามาแกะตัวนี้กันบ้าง อุ๊ยหน้ากล่องตัวนี้เหมือนมันจะไม่เหมือนกันด้วยปะ อันนี้ของอุ้ม อันนี้ของคุณแม่ ของแม่เป็นสีกลมนะคะ เทาๆดำๆนิดหน่อยนะคะ แบบน้ำเงินน้ำเงินด้วย คือสีนี้สวยมากเอาจริงๆ เนี่ยบ้ามันจะดูมีความสีแบบผู้ใหญ่อะ มาแกะดูฟึบ เออสีของแม่สวยอะ <laughs> สีจะออกแนวแบบว่ากลมๆออกแนวแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยแบบนี้ แบบให้เข้ากับคุณแม่นั่นเองเนาะเขาก็จะมีแถมเป็นสติกเกอร์ให้ด้วยนั่นเองนะคะ นี่ ของคุณแม่นะคะ ตัวเคสกับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ คือจะบอกว่าแต่ละสีเนี่ยราคาก็จะไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ ตัวเมาส์ก็ หกร้อยเก้าสิบ นะคะ คือจะบอกว่าตัวเมาส์เนี่ยราคาก็จะเหมือนกันหมดเลยนะอ่าลืมบอกเลยว่าตัวเคสอะค่ะกับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กนะคะ สามารถที่จะดูติดกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เอาออกได้นั่นเองค่ะ แบบอย่างนี้นั่นเองนี่มาเรามาดูของเจ้าลุงกันบ้างแล้วกันเนาะ เรามาดูที่ตัวเมาส์ก่อนแล้วกันเนอะว่าเมาส์ของเจลุงมันจะเป็นสีอะไรนึกว่าแบบเผื่อเจลุงสั่งสีขาวมาอะไรอย่างงี้อุ้ยทำไมสีชมพูน่ารักจังเลยอ่ะทุกคนดูทุกคนดูดิสีแบบหวานมากสีหวานมากมากน่ารักเนี่ยเออ หวานหวานกรุบมากก็จะมีกระเป๋าเหมือนเดิมเลยเรามาแกะกันบ้างดีกว่า จึ๊บนี่ สีที่เจลุงสั่งมานะคะเป็นสี rose gold นั่นเองนะคะส่วนตัวเคสที่เจลุงสั่งมานะคะที่เป็นสี rose gold แบบนี้นะคะก็คือราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะอุ้ยสีสวยมากเลยมันมีความแบบ เห็นว่ามันจะมีความ glow glow นิดนึงอะสวยมากเลยคู่กับอันนี้ด้วยอุ้ยมันสีน่ารักมากอุ้ยมันอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมากเลยอะดูดิแบบโอ้ยสีหวานมากให้ตายเถอะคีย์บอร์ดจะลุงสั่งเป็นสีอะไรมาอ่าสีขาวก็คือคีย์บอร์ดทุกคนนะคะคีย์บอร์ดทุกคนสั่งเป็นสีขาวหมดเลยสีขาวหมดเลยเพราะว่าน่าจะแบบว่าตกแต่งได้ง่ายเนาะมันจะแบบดูน่ารักขึ้นอะไรอย่างงี้ตัวของเจ๊ลุงกับคุณแม่เนี่ยค่ะราคาเซ็ตทั้งเซ็ตเลยนะคะราคารวมก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองเนาะคือตัวนี้เนี่ยเขาจะได้แบบว่าทั้งคีย์บอร์ดทั้งเมาส์เคส iPad แล้วก็ได้แบบว่าสติกเกอร์ด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือจะได้ตัวกระเป๋า พี วี ซี ด้วยนั่นเองนะคะสำหรับที่ซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปนั่นเองนะคะแต่ว่าของอุ้มเนี่ยคือจะเป็น สองพันแปดสิบ บาทนั่นเองที่แบบชอบก็สามารถมาสั่งได้นั่นเองนะเพราะว่าจะได้แบบครบเลยเรามาเริ่มตกแต่งของอุ้มกันดีกว่า ก็นี่นะคะก็คือตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็ตัวเคสเลยนั่นเองเนาะซึ่งเคสเนี่ยอุ้มก็จะไม่ได้ตกแต่งเยอะนั่นเอง <laughs> เคสอุ้มจะแบบประมาณนี้นะคะไม่ได้เยอะมากก็จะแบบเขียนชื่อไว้โน่นนี่นั่นก็คือด้วยความที่ว่าเป็นติ่งอะเนาะตัวเมาส์คืออุ้มอะเปลี่ยนคำนะคะจากที่แบบตรงนี้คือมาดูดีๆแล้วมันเออมันแปลกๆก็เลยมาเปลี่ยนเป็นสติกเกอร์แบบประมาณนี้แทนแบบเออให้มันแบบกระจุกปุ๊กปิ๊งขึ้นมาหน่อยนะคะมาเรามาดูข้างในกัน นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือตัวนี้เนี่ยคืออุ้มก็จะตกแต่งแบบอาชื่อ member ที่อุ้มเมย์แบบชอบมากๆเลยคือตัวเนี้ยเขาจะมีตัวที่ให้แปะได้ที่เอาไว้แปะตรงปากกาแบบอย่างนี้นั่นเองแต่ว่าอันนี้คืออุ้มอะมีแปะไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็คือแปะไว้ได้ไม่นานนะคะก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้นั่นเองเนาะแบบว่าเราให้มันดำนิดนึงแล้วเดี๋ยวอุ้มมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้จะได้แบบเออเข้าทั้งเซตนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเจลุงนั่นเองนะคะ ที่เป็นแบบอ่ะสี rose gold นั่นเองเนาะนี่เครื่องของเจลุงก็จะใหญ่กว่าอุ้มด้วยเพราะเจลุงเป็นแบบรุ่น Pro นะคะ ของอุ้มก็จะเป็น Gen แปดนั่นเองนี่เจลุงก็จะแนวแบบว่า ประมาณนี้นะคะหวานๆหน่อยจะมีความแบบตกแต่งต่างๆ มีชื่ออะไรเงี้ยเออ ก็ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปหาซื้อได้ที่ ไอ จี laongmoon นั่นเองค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะทิ้งชื่อไว้ให้ด้วยนะคะ ทางนี้แล้วก็ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สามารถกดเข้าไปสั่งได้เลยนะจบไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้สำหรับการมาแกะกล่องเคส iPad นั่นเองนะคะ ก็คือแบบน่ารักมากแบบภูมิใจหมดคือแบบสีมันปุ๊กปิ๊กมากเลย อันนี้คือทำเสร็จแล้วสองอัน ตอนนี้ก็คือต้องรีบซื้อแล้วเพราะว่าเขาจะมีแถมกระเป๋า พี วี ซี ด้วยก็คือตัวนี้นั่นเองแบบสามารถใส่ iPad ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะลองชึบๆมาเราจะใส่น้องเข้าไปในนี้กัน ปึ๊บ นี่ก็คือแบบพอดีเลย นี่อ่ะเราก็แบบหิ้วใส่ของต่างๆใส่โทรศัพท์ใส่สายชาร์จอะไรเงี้ยแล้วก็เดินหิ้วไปได้เลยนั่นเองแบบน่ารักมากนี่ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะ แล้วก็คลิปหน้านะคะ อยากให้อุ้มทำอะไรอีกหรือว่าอยากให้อุ้มไปแกะอะไรต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะ แล้วก็ไปแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยไปลองลงคลิปใหม่จะได้มาดูเป็นคนแรกๆนะคะ